ມັນສວຍມາກເລີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ນ້ອງສວຍມາກເຊຍ ນ້ອງບານສວຍມາກອີ່ຫຼີ. ເອົາ ຕົ້ນນັ້ນສີບົວຄັກອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າບົວແບບອ່ອນໆເນາະ. ນ້ອງສີອ່ອນໜ້າກິນ.
ເອົາ
ເອົາແທ້
ເອົານີ້
ງາມຂະໜາດນີ້ໃຜຊິບອກ.
ໂອ້ຍ ຂາດ.
ເອີຍ ພາສາເດັດ ພາສາເດັດ ບໍ່ວ່າເດັດໄໝ ຂາດແລ້ວມັນບໍ່ເປັນລະ.
ໂອ້ຍ ຫອຍເຈົ້າກໍຕົກ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແທ້
ໆ. ໂອ້ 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 ເປັນບຸມບຳບຸມບຳຢູ່. ໂອ້
ທາງນີ້ກໍ
ດອກນີ້ຈະແມ່ນວ່າເພິ່ນງາມພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ງາມໄດ້ງາມດີເດີ ດອກອັນນີ້ເດີ ເຂົາເອີ້ນດອກອີ່ຫຍັງເນາະ? ໂອ້ຍ ເອົ້າ ຄົນໝານມາຫາກໍໄດ້ເລີຍນີ້ນະ. ໜໍ່ໄລ ໜໍ່ໄລ ພີ່ນ້ອງ ຫາກໍອອກເນາະ. ບາງຫັ້ນຝົນຕົກດຸດຸ ຫາບໍ່ເຫັນອອກເດ້ລະ. ກໍນີ້ໄດ້ຫົກເຈັດຍອດແລ້ວເດ້ ຫົກເຈັດຍອດແລ້ວ. ໜໍ່ໄມ້ຄືອາຫານຫຼັກ ກິນເທົ່າໃດກໍບໍ່ເບື່ອ. ຄັນບໍ່ຫາແຮ່ງບໍ່ອອກ. ເຂ່ຍອີກເດີໃບທາງນັ້ນ ລືມຊື້ວ່າ ຄິດວ່າໄປຫາກິນຢູ່ບ້ານເຮົາ ບັດທີແລກບັດບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງເຂົາຂາຍ ໜໍ່ນ້ອຍກໍແຊບ.
ຕົ້ມນັ້ນຕິເນາະ.
โอ้ ไป นี่ ได้หลายแล้วพี่น้อง หน่อไม้ไผ่บ้าน
บ่ใบเห็นนะ
ได้เห็ดสองดอก
เห็ดนาเขเห็ดตานาเข
กินได้จ้ะ
เรื่อง
เอ้ยอ่ะอี
จานน้อย เอาได้ไหมตัวนั้นกะเอาก้านใหญ่นะมันคุยกันไง
ค่อย ค่อยเอาอะไรมันใหญ่นะโอ้มีแหงดึง
เป็นบิดเจกโตละ
ภาษา
เออ
ติดการมัน
เอาเลยไหม
เอาอะไรประมาณนั้นแหละเอาอย่าได้เอ้าคือง่ายแต่ภาษาเอา
<laughs> เป็นหน่อไม้หาหน่อไม้บงต่อได้หน่อไม้ลายหน่อไม้ไปบ้านนะพี่น้อง เนาะ ก็ว่าจังแบบใดเนาะคือว่ามีคนหาอยู่แต่เขาก็หาบ่ทั่วนั่นแหละ คือเฮาหั่นละ
กระดานได้อีกที่เห็น
อะไรมันต้องใช้เวลายังว่าหาหน่อไม้นะ
มานั่นอีก
ปอสูงเลยผู้ ต้องใช้เวลานะ เวลาสั้นๆน่ะบ่ได้
เชื่อบ่ดิ
คันฟ้าวแล้วบ่ได้กินพี่น้อง เห็นบ่ ใส่ละ มา ยังอีก กลางกอเด้ มันออกกลางกอ แต่ท่าเนาะ งามดีพี่น้องตัวนี้ก็ตั้งอยู่นี่ น้องนึงนี่เลย มาเอา นอบงกับบ่อึดนอไลกับบ่อึดซ้ำสิกินเว้าเรื่องกินได้ขายหรือบ่ไหว บ่พอขายพี่น้อง คันบ่อยากก็ขายได้อยู่เนาะ โอ้โห สดๆใหญ่ๆใหม่ๆจากกอ ไปบัดนี้หาบเมื่อบัดนี้พี่น้องพูดนะ หาบเมื่อเร็วได้หลายแท้ๆ เที่ยงแล้วป้อน้ำไม้ลายซื้อกันเท่าไดนี่จ้ะวะ อ่ะลองมือไปหนึ่ง เฮ็ดที่อยากของคนบ่
อะไร
บางเครือพี่มันยังบ่มื่นนะ
นั่นมันคอยอ่ะ โอ้เหี้ย
นะ มันไหม ถ่ายดู
ที่หมาเลยเหยียบ
สีดานี่ อ่ะ เอาไหมล่ะ นี่ กินหมักสีดาถาเร็วๆหิวข้าว ປີນໄດ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ປີນຕົ້ນຂຶ້ນມາ ມາເອົາໝາກກະຖິນ ຄ່າແບບບໍ່ມີຕົ້ນທຶນເລີຍ. ພາຫຼານມາເອົາອັນໝາກກະຖິນແກະເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ກິນແກະ. ໂອ້ຍ ຊິຢຽບໄດ້ອີກເຮີ້ຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດກໍມັນຫາງ່າຍເນາະ ອີກບໍ່ຫັກຊະບໍ? ຮະ ໄດ້ໄໝເນຍ? ເອີຍ ຜູ້ເຖົ້າຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ເຮີ້ຍ. ໄປແວ່ນບໍ່ມາ ນີ້ປະໄວ້ອາທິດໜ້າ ບໍ່ຖືກຂົ້ວແກ່ກໍແກ່ໄດ້ຫະ.
ໂອ້ ໂອ້
ໂອ້ຍ ກະເທີນນຳໄດ້ຫະເນາະ.
ຢ່າມັນ ຢ່າມາ.
ນ້ອຍ ໄດ້ເອົາບົວ.
ພໍແລ້ວ.
ຊັ້ນໆ ໄດ້ ໄປແກະໄດ້ສ່ຳໃດເອົາສ່ຳນັ້ນ.
ໂອເຄ ຂ້ອຍຊິແກະຈັກ 5,000 ໜ່ວຍ ຂ້ອຍກໍໄດ້ 5,000.
ໂລໜຶ່ງ ໂລໜຶ່ງເຈົ້າ 5,000 ກີບ.
ຄັນຂ້ອຍໄດ້ເຕັມຈານຈະເຮີກໍ 5,000.
ຕິດເອົາແຫຼະ ໂອ້ຍ ຕິດເອົາແຫຼະ ໂລລະ 25.
ໂລ 25.
ໄດ້ໂລໜຶ່ງກໍ 25,000.
ໂອ້ໂຫເລີຍ ຊິເອົາເງິນ
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດດອກນີ້ຫະ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກແມ່ສາຍເອີຍ. ໂອ້ ງານະກະເທີນລອຍ ແອນ ງານະກະເທີນ.
ຢ່າມັນ.
ນີ້ ຕ້ອງເອົາລຸ້ນນີ້ຈຶ່ງແກະສະບາຍນີ້.
ແມ່ນແລ້ວ ແບບ
ໃຫຍ່ໆເລີຍ. ຕົວນັ້ນປະໄວ້ມັນໃຫຍ່ອີກກ່ອນ ອາທິດໜ້າບໍ. ມີກະເທີນເສີຍໄດ້ນີ້ຫະ.
ພາສາ ແຕ່ວ່າບອກວ່າຄັນຂ້ອຍແກະຮອດ
ເອົາມາໃສ່ເລີຍນະ ກະເປົາ.
ຢ່າພ້າວ.
ມີກະເທີນອີກແລ້ວ ບາງງາ.
ຮ້ອນ.
ເກັບໝາກກະຖິນຫາເງິນເດີນີ້ເດີ ເກັບ 5 ເກັບ 10 ໄປ ເກັບໄດ້ປີລະສອງສາມຄັ້ງພຸ້ນແຫຼະ. ເດ້ ບາງເທື່ອກໍເທື່ອລະໜ້ອຍເນາະ ໝາກກະຖິນມັນກໍຫຼາຍຕົ້ນຢູ່ ໄດ້ເທື່ອລະແສນສອງແສນກໍເອົາພີ່ນ້ອງ 100 ກວ່າບາດ ແສນໜຶ່ງກໍໄດ້ ທຽບໃສ່ເງິນບາດ ແຕ່ຢ່າມັນ ຮ້ອຍແສນໜຶ່ງກະພໍໄດ້ຊື້. ຢ່າຕິງ ຢ່າຕິງ.
อยากสิยินจะดี บ่ได้ซื้อปลาแดก ซื้อน้ำตาล แป้งนัว ก็ได้ นี่ตัวนี้อยากกระเทินอันนี้ค่ะ มาบัดนี้ บ่มา มาถ่ายเจาะๆ เอานะ อาจจะมีเห็ดมาจ้าเห็ดอันนี้ นี่ อ่อนอันนี้ค่ะ คักดูคันแบบนี้ นี่ ข่อยแนมเบิ่งอยู่เทิงนะ อ่อนบ่ลิ นี่ กระทิงใหญ่นี่อ่อน แบบนี้ละบ่เมื่อยนี่ค่ะ เบิ่งดูปกนะ เพราะว่ามันอ่อน ข่อยอยากตัดเลย
ก็ป่นเดียวหั่นแหละ
นี่
มันก็บ่แม่นว่าสิดก
อ่อนเป็นอัน นี่ บ่ โอ้โห คักอีหลี แก่คักแบบนี้แกะง่ายนี่ ฮะ เอาบ่ทันอันนี้ฮะ เป็นหยังจึงเอาบ่ทัน ใบลงมา
เพราะว่ามันสิฮาวแล้วฮะ
ใบลงมา
บ่แก่นะ หมากน้อยมันก็ได้กินเองนะ
พอแล้วปะวะ
กระเทินตัวนี้เนาะ ปลาดุเดือดขนาดเลยบัดนี้ทุกคน ฮอดขั้นใดแล้วนะ
แกะแล้ว
ได้ผู้ละเท่าใดเลย
ไปได้ 7 ขีด ภาษาได้
จะได้ 7 ขีด ภาษาได้โลปลาย ของป้ายังบ่ได้ติด
ได้ 8 ขีด
อันนี้ของ ชบา นี่ตัวนั้นพี่น้อง นี่ก็ซ้ำอันนี้ฮะ ของเอเวนได้เท่าไหร่ก็ลูก
8 ขีด
ของภาษาจะบอกนะฮะ ถิ่มไปได้หาอีกแล้ว ประละไปอีกเลย
แม่น อันนี้ของ
มา จักชั่วโมงแล้วนี่ฮะ ตอนเฮาแกะน่ะจักชั่วโมง ฮะ หนึ่ง สอง สาม 4 ชั่วโมงแล้วยังบ่แล้วพี่น้อง 4 ชั่วโมง ชั่วโมงละกิโลบ่ลูก ได้ผู้ละ 4 โมง ชั่วโมงละกิโลเนาะ ว้าโต เที่ยวแต่ฮุบบ่เฮ้ย โตก็ได้ ใจ ได้ส่ำใดแหละ <laughs> อยากนอนสิตาย <laughs> อันนี้แหละการหาเงินบ่ธรรมดาเนาะ
แล้วบอกออกมาพี่ชิง ชิงมา
โอ้ มา จัดไปพี่น้อง ของชบาได้ส่ำใดเลยเนาะ หัวหนึ่งหัวหยองเด้อกับ โอ้ย เบิดกระตังบ่ฮอดโล เอ๊ะ ตายแล้ว มันก็ได้แต่ 8 ขีด มันก็ได้ 8 ขีดพี่น้อง เอาซิงมา เอาซิง
เอ้ย มันอยากขาด
ถิ่มปะละปะละอยู่เว้ย
เดี๋ยวอ่ะ
ถิ่มปะละเพื่อพี่ แต่พี่เบิ่งดู
โอ้
เบิ่งดูเอาบ่อนนี่ บ่อนทางหลังไอ้นายนี่ บ่ได้กินอยู่แค่นี้ ถิ่มทั้งยังทั้งยางเลยค่ะ พวกนั้น
แล้วก็เก็บมา
รออีก ถิ่มประไปประมาหลาย ถิ่มประไปประมาอยู่
เข้าภาษา
มาเลยเดี๋ยวทีนี้มาที่ข้างไป
โอ้ย มันอยู่เนาะ
อย่าให้มา
ขอเลย
มันขอแบบ
ไม่ได้ถุงจะเอาให้แล้วใหม่เลย ถุง โลเท่าไหร่ นี่ของไอ้นาอันเนี้ยได้เท่าไหร่แล้ว 8 ขีด มันก็ได้ 8 ขีด ได้ เอากันไปของป้า 8 ขีดนะ เอาเลยเลย
ป้าดาว่าของเพิ่นหลายกว่า
ได้คนละโลอะกะ ได้คนละเท่าไหร่เหรอ 50 บาทก็บ่ฮอดเนาะ อยู่ฝั่งนั้นบ่ฮู้โลเท่าไหร่เนาะ กระถินเฮาเนาะ กิโลละเท่าไหร่นี่ ป้าเบิ่งนี่ยัง
เก้า
ยังบ่ได้ 50 บาทเลยนี่ แกะจนหลังคดหลังโค้งจนปวดแอวเนาะ บ่แกะเสียดายมัน
เจ็บขา
บ่แกะเสียดาย แต่เพิ่นก็ซื้อถืกอยู่ โลละ 50 บาทก็แค่นี้
ถ้าไปเขาต่อ
โลหนึ่งบ่ฮอด 50 บาท
40 บาท
6 4 24 40 บาท กิโลละ 40 บาทเอง หน้าหยุ่งง่าย หน้าค่ำหน้าเครียด หน้าซีเรียสกันทุกคนนะ เจ็บแอว
เจ็บขา คนนี้เจ็บขา
เจ็บขา นั่งหลังคด แอวคด โอ้ สองกระเป๋าเลยนี่เนาะ กระเป๋านั่นก็เต็ม บ่ ตัวนี้บ่เต็มปานใดนี่ ซำนี้ แต่เฮาจกใส่กระเป๋านั่นยังเก็บบ่แล้ว
เป๋านี่
เด้ๆ อันนี้เป็นกาบมันนี่
บ่แม่นหมดนี่
โอ้ แล้วเฮาพาหลานหาเงินเลย
อยากได้เงินไปซื้อสารเหมือนกัน
นั่งเบิดมื้อบ่ เคิ่งมื้อซะเนาะ เอามา 10 โมงครึ่ง โลครึ่งซึ่งมาหลาย โอ้ ลำซื้อผู้เกะ ผู้ซื้อก็ได้ ซื้อหลายเขาก็ว่ามันแพง เขาก็ได้ ลงทุนหลายใส่ตำ เฮาผู้แกะก็เพื่อสิได้พอแฮง เฮาก็ได้
เขาต่อเขาก็มีค่ะ เขาต่อ
แกะเบิ่งดู นี่มันก็แตกจากนี่ก็ง่ายอยู่ เม็ดใหญ่อยู่ได้ของเพิ่นแกะ
เม็ดใหญ่เติบ ນີ້ ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ແບບນີ້ແຫຼະແກະງ່າຍນີ້ ຄືຂອງ Saba ນີ້
ເມັດນ້ອຍ
ເມັດນ້ອຍນີ້ ປົນກັນ ມີນ້ອຍມີໃຫຍ່.
ເຮົາລະເມັດນ້ອຍລະ ເຮົາລະບໍ່ເອົາ.
ຈັກໜ້ອຍໄດ້ຜູ້ລະໂລນີ້ Saba ຊິໄປສົ່ງເນາະ ຊິຄ່ຳກ່ອນລະ ຮ້ານຊິປິດກ່ອນລະ. ໄປກະຮ້ານດຽວ ເຂົາຊື້ບໍ່ເບິດດອກ ອັນນີ້ຕ້ອງໄປເລາະສອງສາມຮ້ານພຸ້ນແຫຼະນີ້. ເນາະ ຄັນແມ່ນຕັ້ງໃຈແກະກະຊິໄດ້ຢູ່ດອກ ເພາະວ່າໄປເຮັດອັນ
ໄປນັ້ນ
ເນາະ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ຕຳບັກຫຸ່ງ ເຮັດກິນ ກິນເຂົ້າ ພັກເບຣກທ່ຽງ.
ເບຣກກໍບໍ່ໄດ້ເບຣກ.
ໝາກກະທິນແກ່ ຄັນເອົາໝາກອ່ອນໄປຂາຍນີ້ໄດ້ດີກວ່າເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າກະທິນແກ່ນີ້ເນາະ ໄດ້ໝາກໃຫຍ່ໆ ແກ່ໆ ກໍໄດ້ ແຕ່ບາງອັນມັນກໍຍັງອ່ອນຢູ່.
ນີ້
ເອົາມາຈັບມາໄດ້ໄປ ອັນຄືໜັງນີ້
ເຮົາກໍເຈັບຂາ.
ເຈັບຂາ ໄດ້ເງິນນັ້ນນະ ເທົ່າໃດບໍ່ຮອດ 50 ບາດ 40 ບາດ ກິໂລໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ກິໂລລະ 40 ບາດເອງນະຈ໊ະ. ແຕ່ກໍພາກັນແກະ ມັນວ່າມັນແກ່ແລ້ວກໍເສຍດາຍ ຕອນກ່ອນກໍປາໃຫ້ມັນຫັກເດ້ເນາະ.
ຂອງຂ້ອຍນະ ຕົວໃຫຍ່
ຕົວໃຫຍ່ຈົນແກະສະບາຍຢູ່ໃດເນາະ ຕົວໃຫຍ່ແກະສະບາຍຢູ່ ຂ້ອຍແກະແຕ່ຕົວນ້ອຍຍັງເດີ.
ກິນມາແລ້ວມັນແກະ
ເຫັນຄົນກິນເນາະ.
ຊ່ວຍເຮົາດ້ວຍ
ສອງສອບ ສອບນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ແກະ ຕົວນັ້ນສອບແດງ ອັນນັ້ນມັນເຕັມເລີຍເນາະ ເຮົາເອົາມາເນາະ ຊຸມຈະປົນກັນເລີຍເລີຍເດ້ຫະ ປົນກັນເລີຍທັງກາບທັງອັນນະ ເປືອກຫະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທິນອ່ອນໄດ້ເທົ່າໃດ? ໄດ້ 17 ບາດ ອັນນີ້ 5 ໂລເຄິ່ງ ຜັກກະຖິນ ຊິໄປມັດປ້າຍເນາະ ໄປຂາຍກັນເດີບັດນີ້ເດີ.
เสียใจมีคนได้ยิน ฉีกปากเธอให้ฉันหน่อย
ໂອ້ ໜັກເລີຍນະ 5 ໂລ.
หยุดเดี๋ยวนี้ทุกคน
ສິນຄ້າເລີຍ
ฝ่าบาท อยู่ฮาเร็มไม่ค่อยดีนะ ได้ภารกิจสำคัญจากราชวงศ์ ต้องทำหน้าที่เพิ่มพูนครอบครัว
ยุติการนี้แล้วนะ เป็นความผิดของข้า ข้าจะประกาศให้ทราบทั่วโลกเพื่อความบริสุทธิ์ของชื่อเสียง
เธอ ผู้ชายดีๆ พระชายา เสี่ยวเทา เธอทำฉันตกใจแทบตาย พระชายา พรุ่งนี้ต้องแต่งงานแล้ว เจ้านอนไม่หลับหรือเปล่า ฉันไม่นอนไม่หลับนะ แค่คิดมากไปตอนกลางคืน อาหารก็ คิดว่าพระชายาเครียดซะอีก ฉันจะเครียดเรื่องอะไรล่ะ ฉันเพียงแต่ทำงานที่องค์กรมอบหมายให้เสร็จ ไไป ไป ฉันจะไปนอนแล้ว ความเพิ่งทำภารกิจหลักเสร็จสิ้น นั่นคือ พบ